นี่เงินทั้งนั้นไอ้สัตว์มึงมีปัญญาคืนเหรอเซิร์ฟมึงอะ สัตว์ มีปัญญาคืนป่ะไอ้เหี้ย
เย็นบอล
ห่วย ไอ้สัตว์
กลัวโดนไงเพราะว่าแบบ
มึงมาคุยตลอดไอ้สัตว์
ไม่มึง
กูจะโดนพวกมึงเรียกกี่รอบกูเติมเงินตลอดไอ้เหี้ยกูกดตังค์ตลอดไอ้สัตว์ ห่วยมึงอย่ามาบ้ากูนะไอ้เหี้ย สังคมจอมปลอมใส่หน้ากากเข้าหากันชิบหายไอ้สัตว์ แล้วบอกจริงใจกับกูไอ้เหี้ยแล้วไหนของกูมึงไม่เห็นคืนน่ะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กูว่าคนข้างนอกเขาคงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมเราเดือดขนาดนี้ไอ้สัตว์
อ่ะมึงอธิบายดิมึงเดือดขนาดนี้
ก็มันก็คือผมจะเล่าให้ฟังเอางี้ผมจะเล่าให้คนข้างนอกฟังนะเรื่องเนี้ยคุณไปสามารถไป search หาตาม YouTube ได้เลยนะ
ไอบอลเปิดวงตะโกนได้ปะเสียงเรา
อืม
กูปรับตะโกนละคุณสามารถไป search หาตาม YouTube ได้เลยก็คือ มันมีวันหนึ่งที่ผมตีกับแก๊งไอเมืองเอฟอะ ผมไปตีกับเขาแล้วมีปัญหากันและยูเมะ ก็คือไอโจโฉเนี่ยมันโดนลากแล้วโจโฉมันจะโดนแบนยูเมะก็เลยพูดออก stream ไปว่าจะทิ้งระเบิด หลังจากนั้นปุ๊บลุงแม็กมา stream พี่เอลิเบอร์ทีวีมา stream พูดเลยบอกว่าเรามีหลักฐานมีคนจะโดนแบนจากแก๊งดี สรุปเลยคือยูเมะโดนแบนแล้วยูเมะโดนแบนเพราะอะไร
เอาดิเอาดิดิเอาดิดิกล้าเปล่า
ยูเมะแก๊งผมนะครับเติมไป2 ล้านและโดนแบนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
เอาดิเอาดิเอาดิ กล้าไหม
แอดมิน ตัวย่อชื่อมอม้า บอ
แม็ก
ไม่ต้องย่อเหี้ยละไอ้เม้งไงเหี้ย
กว่า แอดมินเม้ง
เม้ง
ก็คือ
ย่อทำไม
เม้งไหม
แอดมินเม้งเนี่ยทักมาหายูเมะเพราะมีปัญหาเรื่องตังค์แต่แอดมินคนนี้เนี่ยโดนปลดออกจาก fam ไปเมื่อ8 เดือนที่แล้วนะครับ
เอาดิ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 เอาเลยแต่ปิดจอด้วย
ที่ไป ไอเนี่ยเฟนวิทไอสักอย่างหนึ่งอะ
เออเซ็กตัวผู้หญิง
เอาดิเอาดิเอาดิรออยู
เซ็ก่ตัว
ฟั
เอาดิเอาเลย
งก็คือนั่นแหละ แล้วตอนนั้น
เอาดิ ผมรออยู่อ่ะเอาดูเอาดิเอาดูเอาดิ
แอดมินคนนั้นนะก่อนจะโดนปลดอะทักมาหายูเมะว่ามีปัญหาเรื่องเงินเพราะเขาเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว สนิทกันอยู่แล้วคือคุยกันได้อยู่แล้วอะ feel เหมือนกูกับพี่ปื๊ดอะ เป็นคนสนิทกันอยู่แล้วและอยู่ดีทักมามีปัญหาเรื่องเงิน ขอยืมเงินยูเมะแอดมินของ Family City นะครับขอยืมเงิน 15,000 บาท หลังจากยืมเงินปั๊บ ก็เลยเสนอของให้เสนอของ ว่าจะ ถ้าเกิดเนี่ยให้ยืมเงินมาเนี่ย
ไม่บอลต้องพูดอย่างนี้ไอ้เสนอของอ่ะเขาพิมพ์มาในแชทปะ
ทอด
ใช่น่าจะโทรคุยกัน
ว่าได้มีท่า
อ่ะ
โทรคุย
ใหม่วะ
ไม่มีหลักฐานในแชทนะ
โทรคุย มันโทรคุยอย่างเดียวทุกอย่าง
ก็หลักฐานแชทยูเมะผมก็มีนะก็คือ
ไม่เกี่ยวกับว่ามีให้ของเลยนะหลักฐานอ่ะ
บอกว่าจะให้ของเพราะว่า โอนเงินให้15,000และทีนี้เสร็จปั๊บ แอดมินคนนั้นก็ไม่ได้ให้เลยยูเมะก็ไม่ได้มีการไปทวงไปถามนะคือปล่อยเลย
แล้วได้เงินคืนป้า15,000
เอาง่ายว่า
ใช่
ตามภาษาคนรวยอ่ะ15,000ปล่อยเลย
เออ
เศษอะเศษเงินอะไอ้เหี้ยเศษ
อ่ะเศษตังค์
คน
ตังค์
เพราะ
หนเติมกาชาเดือนหนึ่ง 3-4 แสน
ว่ากาชามาเขาเติมอยู่แล้ว 2-3 แสนอยู่แล้ว พอทีนี้ปุ๊บ แอดมินคนนั้นโดนปลดไปเรื่องเงียบมาเป็นเวลา8 เดือน และ ผมว่าแอดมินแฟมิเลียรู้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่เม้งโดนปลดเม้งน่าจะสารภาพหมดมีเรื่องอะไรบ้าง และอยู่ดีๆเรื่องเงียบไป8 เดือน ผ่านมาถึงวันที่ผมตีกับแก๊งไอเมืองเอฟ ยูเมะขู่ว่าจะปล่อยระเบิดลงเซิร์ฟ พอพูดปั๊บ
วันลุกขึ้นเอาดิแบนดิ
วันต่อมาแอดมินบอกว่า มีสายสืบบอกมาว่ายูเมะ สุ่มเสี่ยงเรื่องซื้อขาย OC แล้วถ้าเกิดมายอมรับกับเราดีๆส่งหลักฐานให้เราหมดก็คือยอมแบนแต่โดยดีอะไม่เถียงอะแล้วออกมาขอโทษนายกแฟมิเลียซิตี้อะแต่ไม่ดีของ เพราะว่าเห็นใจว่าเติมไปเยอะเป็น อันนี้ลุงเป็นคนพูดเองไปดูได้ตาม YouTube เลยคนดูตอนนั้น 2-3 หมื่น แล้วทีนี้ปั๊บ ผมเนี่ยที่เป็นหัวหน้าแก๊ง เลือกทางที่ตัวเองเลือกที่จะเจ็บ ยอมโดนด่าว่าเอ้ยแก๊งไดมอนด์เฮดแบบซื้อขาย
ถูก ถูก ถูก
OC เพื่อที่จะให้ save แก๊งผม
จริงแก๊งเราโดนด่าทุกอย่าง
ที่จะไม่ให้โดนรีของก็คือ
ถูก ถูก
ไปยอมรับกับนายกทุกอย่างแล้วก็เอาหลักฐานอะไรไปส่งให้ PS ดูหมด มียันสลิปโอนเงิน
อืมถูก
ผมส่งให้ดูหมดแบบไม่อายใครเลยและยูเมะก็โดนแบน
ถูกต้องไอบอล
ต่อจากนั้นมาเงียบหลังจากวันที่ปลด ยูเมะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ของคืน และถามว่าทำไมผมถึงข้างผมจะบอกคุณให้นะ ว่าแอดมินอ่ะมันรู้ตั้งแต่8 เดือนที่แล้วทำไมมันไม่แบนเพราะหนึ่งเลยยูเมะรวย แล้ว หลังจากนั้นผ่านต่อมา8 เดือนที่เขาไม่แบนอ่ะไอยูเมะเติมไปอีก800,000เฮ้ยไอเชี่ยบอลแม่งพูดมั่วว่ะ800,000คุยอะไรวะแป๊บนึงแหกตาดูนะ
อาสลิป
อ่ะ มึงดูเลย800,000คุยแล้วใช่ไหมอ่ะมึงดูนะปี65นะดู 30,000 20,000 100,000 20,000 30,000 50,000 50,000 50,000 10,000บัตรวิดดอมได้ไอ้เหี้ย200,000 50,000 25,000 25,000 50,000 30,000 1,000 50,000 50,000 10,000 40,000 50,000 100,000 10,000 20,000 200,000 150,000เอาให้ผมให้ดูแค่นี้สลิปมันมีอีกเยอะ30สลิป มึงว่ามันเห็นแก่เงินป้ายสัตว์ มึงว่ามันเห็นแก่เงินไหมไอ้เหี้ย ถ้าเขาไม่เติมอ่ะ มันคงแบนไม่แต่ตอนนั้นแล้ว แล้วจะพูดทำไมว่าจะคืนของอ่ะพูดทำไม พูดทำไม ไอ้เหี้ยแล้วไม่แล้วคือประเด็นคือจะพูดทำไมว่าจะไม่รีของพูดทำไมพูดออกมาทำไม ถ้าพูดออกมาแล้วทำไมไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองอ่ะ พวกผมเลือกที่ดราม่าครั้งนี้ผมพูดตรงนะผมเลือกที่อยู่ข้าง JK นะอยู่ข้างเซิร์ฟ
ถูก
Family City นะ
ต้อง
ผมก็รู้เยอะเหมือนกัน ได้คืออันนี้ผมไม่ได้โกรธอะไรเลยนะแต่คือนายกเอ็กซ์พูด ตอบคำเอาง่ายพูดคำพูดโง่ๆแบบนี้ใส่พวกผมอะ ว่าจะไม่คืนอะ และจะให้ผมพูดไหมว่าที่พวกคุณไปตอแหลประชาชนออกสื่อไปว่าเฮ้ยหลังจากแบบสกอตอะไม่มีอีกแล้วทุยไม่มีใจกูพูดป่ะว่ามีไม่มีอะไอสัตว์
อุ้ย
ให้กูพูดไหมอะว่าพวกมึงมีความเหลื่อมล้ำเหี้ยอะไรกันอีกอะ ฮะ
เฮ้ย
ไอสัตว์มึงจะคืนพวกกูไหมไอสัตว์
เอาง่ายคนในประเทศ มันยังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยคนประชาชนทั่วไปแก๊งใหม่ๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย มันจะคืนของให้พวกกูดีๆไหมไอสัตว์ กูจะไม่กู
แก๊งใหม่ๆเลยเนี้ยยังไม่รู้อีกว่าไอ้เหี้ยว่าเขาเล่น
คุณฟังผมนะ
ไม่
ตีไล่มึงออกจากประเทศน่ะไอ้เหี้ย
คุณฟังผมนะเรื่อง ไอเนี้ยเรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง พี่แบงค์แอดวินหรืออะไรที่ว่าพวกคุณมีปัญหากันนะผมไม่ยุ่งเพราะมันไม่ใช่เรื่องของผม ผมเล่นผมเอาสนุกแต่ในเมื่อคุณมาเอาเปรียบผมเมื่อไหร่อ่ะ ผมก็ไม่สนุกกับคุณเหมือนกันครับเพราะว่าเรื่องเนี้ยผมไม่ได้อยากจะมาประจานแฟมนะผมไม่ได้อยากพูดออกสื่อด้วยซ้ำตอนตี 2ตี 3ผมโทรไปคุยกับพี่เอสแล้วพี่เอสโยนมาให้พี่เอ็กซ์และผมก็มาคุยกับพี่เอ็กซ์และเนี่ยคำตอบที่ผมได้ไม่คืนครับ และเงินที่เติมไปเกือบ2 ล้านนะ ไอสัตว์ แล้วมึงมาบอกว่าลุงแม็กแบบคำพูดของลุงแม็กที่บอกลุงแม็กเป็นคนพูดนะว่าจะไม่รีของอะคำพูดของลุงแม็กคำพูดของลุงแม็กที่พูดไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟควยอะไรใครจ่ายเงินเดือนมึงไอ้โง่ ก็ลุงไม่ใช่เหรอจ่ายเงินเดือนมึงเป็นแค่พนักงานมึงเป็นแค่พนักงานและมึงก็ทำเซิร์ฟแบบทำให้เซิร์ฟเขา
ไม่ แล้วตอนนั้นเขาพูดเป็น OC นะ
เออ
เสื่อมเสียไอ้สัตว์
ไอบอลเขาพูดเป็น OC นะเหี้ยไม่ได้พูดในเมือง
เขาพูด OC นะลุงแม็กอะคือ
เขาพูดเป็น OC
เออ
คนพูดคือพีเอสนะ
ด้วย
คือลุงแม็กเขาไม่ได้มาพูดในเมืองกับ
เออ
ไอสัตว์
เรานะเขาพูด OC นะ
มึงเป็นแค่พนักงานเงินเดือนมึงจะมีสิทธิ์อะไรกับเซิร์ฟเพราะ คนที่สั่งการมึงอยู่เบื้องหลังคือพีเอสและมึงมา
มันบอกว่าแอดมิน 4-5 คนไม่คืนนะครับแอดมิน4-5 คนไม่คืนไอสัตว์
พูดที่อะไร มึงอย่าปัญญาอ่อนมึงเป็นแค่พนักงานเงินเดือนน่ะ มึงมีสิทธิ์อะไรกับเซิร์ฟแฟมวะไอ้โง่เรื่องที่มึงไปเสกของให้ผู้หญิงและก็แบบช่วยผู้หญิงเล่น
ก็มี
story ทั้งดึงทั้งว้าพี่อะไรกูยังไม่พูดเลยนะไอ้สัตว์
You were moved.
พี่เอสรู้หรือเปล่าในเรื่องเนี้ยว่านายกมันทำอะไรกับเมืองพี่บ้างเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
มันทำอะไรเสื่อมๆกับเมืองพี่บ้างเนี่ยพี่รู้หรือเปล่า
โอ้ยบอลมาดี
โอ้ยบอลมันตั้งแต่
ควาย
เฮีย
66แล้วไอ้เหี้ยช่วย ผู้หญิงอะตั้งแต่66
Hey, wake up.
แล้ว
Hey, wake up.
อย่าให้กูพูดนะไอ้สัตว์
ตั้งแต่ซิกซิกอะไอ้เหี้ย
แล้วมึงกล้ามาพูดได้ยังไงว่าเรื่องนี้เรื่องเสกเรื่องแบบเหลื่อมล้ำมันไม่มีมาตั้งแต่สกอตแล้วทุยเฮียมีเยอะแยะไอ้สัตว์
ให้กูพูดปะ
โอ้ย
กูอยู่กับพวกมึงมา2 ปีนะกูไม่ได้โง่นะไอ้เฮีย แก๊งที่ออกเมืองไปก็คุยกับกูทุกคนน่ะกูคุยกับทุกคนน่ะกูบอกให้
อะไรเฮีย
กูรู้หมดแหละอะไรเป็นอะไรอ่ะ
และ MKK ทำไมถึงออก
อย่าพูดเลยดีกว่าเพื่อน
โอเค
นั่นแหละอยู่เงียบ
เรื่องคือเรื่องคนอื่นไม่เกี่ยวอันนี้คือเรื่องของเราอย่างเดียว
เอาแค่เรื่องเราพอ
เรื่องเราพอ
เอาแค่เรื่องเราตอนนี้จะคืนของกูไหมกูจะถามแค่เนี้ยว่าจะรับผิดชอบคำพูดตัวเองไหม ถ้าไม่รับผิดชอบก็คืนเงินกูด้วยที่กูเติมไปอะ
มึงว่ามันบินดูอยู่ปะ
บิน
ดูอยู่ดูอยู่เนี่ยฟัง
ไม่
ฟังอยู่ปะ
ในเฟซอยู่
ไม่
ถ้า
ช่วยฟังอยู่
ไม่ถ้าจะไม่รับผิดชอบคำพูดตัวเองคืนรบกวนคืนเงินกรุณาคืนเงินไดมอนด์เฮดด้วยครับผมจะเอาเงินคืน
ทุกคนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาประเทศที่มีคุณภาพเล่น
ตอนนี้
ไม่กูแค่สงสัยว่าเวลาเขาตั้งเป็นบริษัทเนี่ยคนในบริษัททำความผิดมันเป็นความผิดของบริษัทหรือเป็นของคนซื้อวะ
ก็ต้องบริษัทดิไอ้เหี้ย
กูงงอันนี้คือแอดมินคนในองค์กรมึงเป็นคนคดโกง แต่ผู้เล่นที่ไปซื้อกลับผิดอันนี้
ก็คือจะคืนของพวกกูไหมแค่นั้นแหละจะคืนของพวกกูไหม
กูไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะ
ตอบมันเลยตอบทวิตตอบมาเลยไอ้เหี้ย
แสดงว่าแอดมินมันเสกของกันได้ตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะนึกอยากจะขายยังไงก็ขายได้ทักมาหาแบบประชาชนในเมืองมั่วซั่วว่าแบบเสกของได้อะไรได้เสนอขายแบบเนี้ยอันนี้มันเป็นความผิดของเป็นบริษัทหรือเปล่าวะ
เออ แอดไม่ มันเป็นความผิดของพวกมึงเองนะเว้ยที่คนในบริษัทมึงมาทักหาคนอื่นและแบบ
มันคดโกงอ่ะ
มาขายของ OC ให้อ่ะอันนี้ผมจะพูดให้นะทุกคนฟังผมนะครับสิ่งที่แก๊งผมโดนแบนคือแอดมินเซิร์ฟแฟมนี่แหละทักมาหาเองเลยว่าจะขายของ OC ให้ไอ้เหี้ยแอดมินทักมาเองไอ้สัตว์มึงบ้าหรือเปล่าและความผิดก็ต้องเป็นของพวกกูเนี่ยนะและมึงรีของเขาที่เติมไปเกือบ2 ล้านอ่ะทั้งที่แอดมินมึงทักมาหาเองอ่ะว่าจะขายของให้ไอ้ควายและของก็ยังไม่รับด้วยไอ้เหี้ย
บอลมึงโง่ปะถ้าคืนมึงก็ไม่เติมสิตอนนี้เงินหมุนไม่พอตอนนี้รายได้ขาดเว้ยตอนนั้นยังเห็น
และมึงก็เป็นคนพูดกันเองด้วยมึงจะคืนของไม่รีของไอ้สัตว์พูดออกมาทำเหี้ยอะไรถ้ามึงจะมาทำแบบนี้พวกกูอ่ะ
มึงเอาปรมาณูอีกลูกปะมึงเอากูมีอีกเยอะนะที่กูไม่บอกอ่ะ
เรื่อง เรื่ องอื่นพวกกูไม่ยุ่งนะแต่เรื่องเหี้ยเนี่ย เรื่องเกิดถ้ามึงมาทำกับแก๊งกูไม่แฟร์แก๊งกูอ่ะ
1792 1792
กูไม่สนหน้าอินหน้าพรมเหมือนกันนะว่ามึงจะเป็นพี่เป็นน้องกูแต่ถ้ามึงมาทำอย่างเงี้ยมึงไม่ต้องเรียกกูน้องหรอกไอ้สัตว์
กระเป๋าอะไรจอนี่
เหี้ยมึงเอาของกูคืนมาเลยเอาเงินกูด้วยไอ้สัตว์กูจะย้ายละ เหี้ย
อ่า รถโดนด้วย ใส่ไปใส่ก่อนกูให้เป็นรุ่นใหญ่ก่อน
ไอ้สัตว์ เอาของคืนกูเดี๋ยวนี้เลย
เขาว่าไงการทดสอบสังคมรอ
เอาเงินกูด้วยเอาเงินกูมาด้วยกูจะไปเล่นบาคาร่าไอ้เหี้ย กูจะไปเล่นบาคาร่า เรียกว่ากูเล่นบาคาร่ายังมีประโยชน์กว่าไอ้สัตว์ เชี่ย
มึงเอาง่ายๆมึงไอประชาชนที่เล่นอยู่นะมึงฟังไว้เถอะไม่มีความแฟร์กับพวกมึงหรอกไอ้สัตว์
พวกโง่
ตั้งแต่แรกแล้วไอ้เหี้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาง่ายๆคือเขาเอาแต่คนรวยจบปะ
บัต
พอรวยถ้ามึงคิดจะมีปัญหากับเขาเขาแค่ตัดมึงทิ้ง
หาวีซ่าไปที่อื่นดีกว่า
เรื่องดราม่าครั้งนี้กูว่ากูแบบกูรักแฟมมากเลยนะเว้ยต่อให้จะโดนดราม่าอะไรกูก็ยังจะเล่นต่อแต่มึงดูมันทำกับกูดิมึงดูมันทำกับกูดิเอาง่ายกูรักมันจนกูเกือบจะทะเลาะกับพี่กู OC อ่ะพวกพี่ตอสอ่ะกูเกือบจะฆ่ากันตายแล้วอ่ะ
<laughs>
ไอสัตว์
ไม่ไอบอลแต่ว่ามีคนบอกแล้วว่าเพียเขาไม่ได้ชอบเรามาตั้งนานแล้วเว้ยเขาพูดเองเลย มีคนบอกกูมานะ
เออ
บอกมานานแล้วว่าเพียไม่ได้ชอบ
มันก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่คือเอาง่ายๆสามารถแบบเวลาเราจะตีใครเงี้ยดึงผู้หญิงอีกแก๊งนึงคอยหลบเราอะไรเงี้ยคอยบอกจุดเราอะว่าแบบเราอยู่ตรงไหนอย่าไปตรงไหนอะ
และดึงออกจากคุกด้วยนะ
ดึงออกจากโรงพยาบาลเปล่า
ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน
เอาง่าย
มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ผมจะบอกให้ว่าแฟมเนี่ยเวลาถ้าเกิดคุณติดคุกเนี่ย แล้วคุณโดนอีกแก๊งหนึ่งวนลูปอยู่คุณล้อมอยู่อะยังไงคุณก็หนีไม่ได้ แต่ X ดึงหนีได้
โรงพยาบาลพี่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพี่โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ให้หรือจะให้ผมเรียกคนที่เขาโดนคุณดึงมาแฉคุณนะ ให้มาพูดแบบออกจากปากเลยไหมถ้าคุณเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าคืนของกูมามันก็จบแล้ว มันไม่มีใครด่ามึงหรอกไอ้เหี้ยมีแต่คนเขามีแต่คนจะชื่นชมเพราะมึงให้ความแฟร์คนในประเทศ คนจะด่ามึงทำไม แต่มึงมาทำตัวแบบเนี้ยเนี่ย คนเขาถึงจะด่า ถ้ามึงให้ความแฟร์คนในประเทศมึงเองอะใครจะด่ามึงวะ แต่มันเห็นไม่ใช่แก๊งเติมบาท2 บาทนะทั้งแก๊งกูบอกเลยไม่ต่ำกว่า5 ล้านนะ กูจะบอกให้
ตีเติมมาแล้วก็ตีเติมมาแล้วก็ตี
เขามองว่าเราแบบยอมมาเยอะแล้วแบบจะทำอะไรกับเราก็ได้
มันเก็บความลับไว้เยอะนะกูบอกก่อน
เยอะดิไอ้ตั้มยังบอกเลยว่าไอ้ตั้มก็มี
เออ กูกำลังฟังเพลงอันนี้อยู่ระเบิดเวลาของไอ้บอยพนมไพรอ่ะ เคยฟังปะ
ไอ้ตั้มมึงเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไอ้ตั้มเองก็มีอะไรที่เองส่งให้พี่ดูว่า
ไม่ใช่เขาพอเขามาปุ๊บไม่เป็นไรครับ ผมก็ขอโทษด้วยที่พูดแรงเกินไป ไม่เอานะ
ไปไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
พวกกูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกม พวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say ทางเดินของพวกกูมันมากกว่าคำว่านักเลงพวกกูกำลังไป สู้จนวันสุดท้าย SMD กูกำลังใช้ พวกกูกำลังไฟไม่ว่าจะไปที่ไหน yeah.